สวัสดีครับพบกับผม Kurama เช่นเคยนะครับในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน ไอ ดี หลักนะครับ ก็ตัวละครที่ผมเปิดได้ก็มีนี่ครับ ในคลิปที่ลงเอาไว้ก็คือเปิดได้หนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดรอบนอกที่ไม่ได้อัพคลิปก็มาอีกหนึ่งตัว เกณฑ์นะครับ เอาแต่เกณฑ์คือแบบ อืม ตัวอื่นไม่คิดจะออกบ้าง เอาแต่เกณฑ์ครับ แต่ว่าอย่างนั้นก็ได้กดดามนะครับ พวกตัวรองอะไรพวกนี้ก็ มันได้ในส่วนของกบดามหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวก็จะไปรีวิวใน ในด่านนะครับ ถามว่าจะปั้นแมสไหม ผม ไม่ปั้นแมสนะ มันไม่มีอะไรแบบน่าสนใจพอที่แบบให้ปั้นแมส มาแบกทีม แต่ผมเอามารีวิวแค่ร้อยสี่สิบพอละ ตัวนี้ก็ พลังไฟตัวแจกฟรีนะครับ เดี๋ยวก็ใส่เกียร์ให้มันสักหน่อย เกียร์ เกียร์สำหรับสายพลังนะครับ มี อืม ใส่เป็นค้อนนะครับ ค้อน หาค่าเกียร์ได้ดีๆหน่อย ค้อน ค้อน แล้วก็รถแร่นะครับ รถแร่ รถแร่ใส่ไปเลย แล้วก็กระเป๋านะครับ นี่ออกสกิล นี่ ครับ เน้นแบบถึกแล้วก็ออกสกิล แล้วก็ตัวนี้นะ ใส่เกียร์ให้ให้ด้วย ใส่เกียร์แบบ ออกสกิล แล้วก็ รองเท้ารถแร่ ไหน เอาแบบอันนี้เลย สามสิบเจ็ดเปอร์เลย แล้วก็ แล้วก็ ค้อน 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 ค้อนห้าสิบสี่ เอาแบบ อืม ห้าสิบแปด เอาอันนี้ดีกว่า ค่าเกียร์หกสิบ ค้อน ค่าเกียร์ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ก็ หาค่าเกียร์ที่ต่ำกว่าห้าสิบก็คือแบบสามารถ ทำกันย่อยได้เลยนะครับ แต่ถ้าประมาณห้าสิบถือว่า กำลังดีเลยนะครับ ต่ำกว่านั้นก็ ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับก็คือ จะย่อยหรือว่าจะอัพในส่วนของ เกียร์ได้เลยนะครับ โอเค อืม เดี๋ยวก่อน มีเจ็ดดาวนั่นแหละ ใส่ให้มัน บ๊อบมืดนี้ผมรีวิวหรือยังไม่รู้นะ คุณดู ผมรีวิวบ๊อบมืดหรือยังผมไม่รู้นะผมจำไม่ได้ ถ้าผมยังไม่ได้รีวิวก็ สามารถแบบคอมเมนต์แบบ ให้รีวิวได้นะครับผมมีบ๊อบมืดอยู่ เนี่ยเก้าดาวแม็ก แล้วด้วยผมทำแม็กเอาไปละ ก็ดาวแม็กแบบตึงๆ แต่ถ้ามีอัปเกรดท่าคือตึงกว่านี้มันไม่มี เซตจันทรา สามารถแบบ เข้ามาดูเอ็มเข้ามาดูแอดมาดูได้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดวาร์ปช่วงท้ายๆคลิปนะครับเกี่ยวกับ เอพลังไฟ สามารถปั้นได้ วิ่ง อาจจะวิ่งก็ได้นะครับ ไม่ใช่ไม่มีแล้ว เสียดายไหม ไข่หนึ่งตัว จะเอามาวิ่งอีกหนึ่งตัวโอ้โหกบนี่ครับเอ ตัวจุตินี่ขันเยอะมาก ก็เป็นรีวิวเลยนะครับในส่วนของ เกณฑ์นะครับเดี๋ยวไปรับกบก่อนนะครับคู่รองก็ เรามาปลอบใจก็คือเนี่ยกบ ดำหนึ่งตัว แค่นี้แหละ เอเดี๋ยวก่อนนะ รีวิวด่านจะไม่น่าไหวอะแต่ลองดูแล้วกัน มันไม่น่าไหวหรือเปล่าเกณฑ์ ถ้าเอาปล่อยออกมาทีๆนี้ ก็น่าจะได้อยู่นะ โอ้โห เท่ มี skill พิษด้วย เท่อยู่ แต่ว่าไม่ค่อยมี damage เอามายำ หรือว่าเอามาเท่ ก็มันเท่ดีนะ ผมว่าเท่ดี แต่ว่าในส่วนของแบบ เป็นเกียร์ฟรีด้วย บางคนไม่มีแบบเกียร์ดีๆไง ผมก็เลยแบบฉบับเกียร์ฟรี โอ้ค่อนข้างได้แบบ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวให้ไอ้ ไม่เท่าไหร่ ค่อนข้างที่แบบ ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่ รู้สึกว่าไอ้ผิดหวัง ขนาดคุเทพยัง เอาจริงๆก็คือกะ คู่รองนี่จะไปเหลืออะไร เอ็ม จี เอ็ม เขามารีวิวด่านนี้บ่อยนะ ผมก็มารีวิวบ้าง ด่านสามร้อยเนี่ย บ่อย แต่คลิปทีไรนี่มีด่านนี้ตลอดเลย ส่วนมาก ดื่มปุ๊บ อืม แล้วก็ขับรถชน อืม ขนาดด่านได้สามร้อยยังเอาบอสไม่ลงนี่ ไม่ต้องเล่นละด่านอื่น มี skill ติดพิษ ก็แบบเป็นตัวแบบคู่รองด้วยนะครับ ก็เฉยๆไม่ได้มีอะไรหวือหวา ผมรู้สึกว่ามันกากมากเลย เอาจริง เดี๋ยวผมรีวิวอีกตัวหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวผมไม่มี damage ให้มัน นี่ตัวนี้น่าจะเจ๋งกว่านะ ตัวฟรี โอ้โห ตัวฟรี ยังเท่กว่าเลยอ่ะ ออก skill ดิ ออก skill ดิ อือหือ เท่กว่า มีโดรนยิงออกมาด้วย โอ้โห เท่เกิน โอ้โห บอสถึงกับหงายเลยดูดิ มันมีแบบยิงกระเด็นด้วยไง ความสามารถ โอ้ค่อนข้างที่จะดีกว่าแบบ คู่รองอีก เอาจริงตัวฟรีเนี่ยดีกว่า คู่รองอีก ก็ เอาจริงแล้วก็แบบ มันไม่เหมาะสำหรับ พี วี พี อ่ะ พี วี อี ก็ยังแทบไม่ ไม่เหมาะเลย เน้นแบบสะสมเฉยๆ บัฟอะไร บัฟกลุ่มก็คือพลังชีวิต อ๋อ ถึกขึ้น ดาเมจไม่ค่อยมีเลย ก็ว่า โจมตีกาย ก็ ดูสกิลนะ มีเพิ่มพลังชีวิต เพื่อตากระโหลกเหล็ก แล้วก็ ลดทักษะ สร้างความเสียหาย ก็ อ่านสกิลแล้วมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรเลย อันนี้ก็ สองพันหกร้อย แล้วก็ลดความแม่นยำ เนี่ยโจมตีท้ายกระดูกศัตรูกระเด็นเนี่ย ก็ ยังดีกว่าเลย ก็ยังดีกว่าแบบคู่รองอันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ขนาดคู่เทพยังแบบ ไม่เท่าไหร่คู่รองนี่จะไปเหลืออะไรครับ ผมไม่ปั้นแน่นอนครับ ถ้าปั้นผมปั้นคงกินอีกตัวหนึ่งก็ขึ้นมาก็ยังดีกว่าเลยครับ ก็ไว้เจอกันใน คลิปต่อไปนะครับ จะมารีวิวในส่วน ในส่วนของ ไอ อะไรนะ สแตน สแตน แล้วก็ในส่วนของด็อกเตอร์ อะไรด็อกเตอร์อะไรลืมชื่อละ ด็อกเตอร์โซน เดี๋ยวผมก็ได้มาครบแล้วนะ แต่ว่ามันคนละ ไอ ดี เฉยๆ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์โซโน่ เออ ครับ ไอเนี่ย เซนคูนะ ได้มาแล้ว แล้วก็สแตนเนี่ยผมก็ได้มาแล้วเหมือนกัน สแตนเลีย ผม เลือกเป็นสแตน ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ใช่ เอ่อ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณอย่างมากครับ คนดูที่น่ารักทุกคน ขอลาไปก่อนนะครับ